สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับโมดูลในวันนี้นะครับครูแก้วก็จะมาพูดถึงในเรื่องของ Teaching and Learning Activity ครับก็คือในเรื่องของเอ๊ะเราจะมี กระบวนการมีหลักการในการจัดการเรียนรู้หรือจะใช้กิจกรรมอย่างไรดีนะครับซึ่งผลลัพธ์การเรียนรู้ของสาระนี้ครับก็คือผู้เรียนเนี่ยนะครับหรือว่าผู้ชมของเราสามารถที่จะพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้บนพื้นฐานของผลลัพธ์การเรียนรู้และสาระการเรียนรู้ได้นะครับซึ่งก่อนอื่นครับครูแก้วอยากจะมาแนะนำสิ่งที่เรา เรียกว่าเป็นโมเดลนะฮะที่เป็นลักษณะของสามเหลี่ยมครับก็คือ Triangle of Effective Learning ครับก็คือสามเหลี่ยมแห่งการเรียนรู้ซึ่งเจ้าสามเหลี่ยมแห่งการเรียนรู้เนี่ยนะฮะก็จะประกอบด้วยนะครับด้านบนของสามเหลี่ยมนี้เนี่ยนะครับเราจะเรียกว่า learning outcome ครับหรือว่าผลลัพธ์การเรียนรู้ต่อมานะครับเราก็ต้อง ออกแบบผลลัพธ์การเรียนรู้ครับให้สอดคล้องนะฮะหรือว่า alignment กันกับสิ่งที่เราเรียกว่า assessment ครับก็คือการประเมินผล และสุดท้ายครับก็ต้องสอดคล้อง กับ learning activity ครับหรือว่ากิจกรรมการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเห็นไหมฮะทั้งผลลัพธ์การเรียนรู้การประเมินผลแล้วก็ตัวกิจกรรมครับทั้งสามส่วนนี้ครับจะต้อง alignment กันหรือว่าต้องสอดคล้องเป็นไปในทิศทางเดียวกันครับได้ข่าวมาว่าได้จัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาของคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีเนาะเทคโนโลยีครับของมจธของเรานี่แหละนะอยากจะให้ครูอ้อมครับช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าเบื้องหลังของความสำเร็จที่ครูอ้อมได้ไปช่วยจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับนักศึกษา
ครับ ครับ
ครูอ้อมมีวิธีการอย่างไรครับในการจัดกระบวนการเรียนรู้ครับ
อ๋อก็ หลักๆก็จะมีสี่ขั้นตอนนะครับที่ที่เอาไปไปใช้นะครับเริ่มแรกเนี่ยการการเรียนการสอนทุกครั้งอาจารย์ก็ ควรที่จะบอกเป้าหมายการเรียนรู้ของนักของนักเรียนทุกครั้งนะครับก็อย่างล่าสุดเนี่ยที่จัดให้น้องๆครุศาสตร์ไฟฟ้านะครับก็เป้าหมายการเรียนรู้ของเขาก็จะแจ้งตั้งแต่ต้นเลยพร้อมกับการแนะนำตัวทำความรู้จักกัน อ่า
อืม
ว่าวันเนี้ยเขาจะต้องมา อ่าเรียนรู้เรื่อง การออกแบบการสอนของตัวเองตาม สามเหลี่ยมแห่งการเรียนรู้หรือว่า Triangle of Effective Learning นะครับก็แจ้งเลย
อ๋อ ครับนั่นนั่นแปลว่าการที่ครูอ้อมจะแจ้งผลลัพธ์การเรียนรู้ก่อนสอนให้ผู้เรียนทราบได้เนี่ยว่าว่า learning outcome คืออะไรครูอ้อมเองก็ต้องก็ต้องเขียนไอ้เจ้า
ใช่
แอล โอ นี่แหละหรือว่า learning outcome เนี่ย
ครับ
ก่อนเสมอเหรอครับ
ใช่ครับก็ในการออกแบบกิจกรรมการสอนของตัวเองทุกครั้งเนี่ยก็จะคิดตรงนี้เสมอเลยครับ
อื
ให้ชัดเจน
ม
แล้วเอามาแจ้งก่อน แล้วพอพอการการที่เราจะแจ้งเขาไปเนี่ยพอนักศึกษาได้รับทราบว่าเป้าหมายการเรียนรู้คืออะไรเหมือนเหมือนเขาจะเห็นโกอยู่ข้างหน้าลางๆแล้วนะครับ
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยในหัวเขาจะทบทวนเริ่มทบทวนว่าสิ่งที่เขามีมีอะไรบ้างนะครับ แล้วเขาจะเตรียมการเรียนรู้ของตัวเองไปยังไงล่วงหน้าอยู่แล้ว
อืมครับอ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เจ้า
โดยธรรมชาติเลยครับ
learning outcome อะนะครับเราจึงต้องเขียนในลักษณะที่เป็นพฤติกรรมที่ผู้เรียนแสดงออกมาที่ที่ตัวเราเองเนี่ยสามารถวัดและประเมินผลได้อย่างชัดเจน
ใช่ครับ
นะครับตัวผู้เรียนเองเขาก็จะได้จะได้รู้รู้รู้ตัวเขาด้วยว่าเรียนใน unit หรือกิจกรรมนี้ไปแล้วเขาก็จะต้องมีคุณลักษณะมี potential อย่างไร
ใช่
นะครับแล้วมาถึงปุ๊บพอแจ้ง learning outcome หรือผลลัพธ์การเรียนรู้ให้ผู้เรียนทราบเสร็จเนี่ยครูอ้อมเอาคอนเทนต์เนี่ยมาสอนเลยหรือเปล่าฮะว่าวันนี้จะสอนเรื่องนั้นเรื่องนี้
ก็หลักๆเนี่ยอาจารย์อาจจะสอนเลยก็ได้นะครับ ถ้าถ้าถ้าอาจารย์รู้สึกไม่ถนัดแต่ครั้งเนี้ยก็คือเหมือนทำให้มันเป็น active learning นิดนึงนะครับ ก็แทนที่เราจะสอนเนื้อหาไปเลย เรามีการสลับ rearrange มันใหม่นะครับ ก็จะเริ่มจากกิจกรรมที่ชื่อว่ากิจกรรมถอดปลั๊กให้ผู้เรียนได้เตรียมความพร้อม เตรียมสมาธิสำหรับการเรียนรู้นะครับ กระตุ้นตัวเองเพื่อที่จะเรียนรู้กับเรานะครับ ด้วยอ่าอย่างที่เล่นไปล่าสุดก็จะเป็นกิจกรรมราชานัดต่อรองนะครับ
อืมครับ
ก็ เอาไพ่ที่เราเล่นกันทั่วไปไพ่ป๊อกเด้งไพ่อะไรเงี้ยนะครับ เอามาเล่นกับน้องๆ โดยที่เราจะแจกให้น้องๆเนี่ยมีไพ่เท่าๆกัน หลังจากนั้นเนี่ยให้น้องๆเนี่ยไปพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ต่อรองกันว่าจะแลกไพ่ยังไงหรือว่าจะไม่แลก เพื่อที่จะสะสมหน้าไพ่ของตัวเองให้ได้สูงที่สุดกว่าเขาเพื่อนนะครับ
เอ๊ะเอาเอาพงเอาไพ่มาเล่นในในห้องเรียนใช่ไหมแปลว่าวิชาที่จะสอนเป็นวิชาเกี่ยวกับคณิตศาสตร์อะไรอย่างนี้เหรอฮะเลยต้องเอาไพ่มาเป็นถอดปลั๊กก่อน
ก็จริงๆก็ไม่ได้ใช่นะครับ ก็อาจจะจริงๆเนี่ยตัวกิจกรรมถอดปลั๊กของเราเนี่ยมีเพื่อกระตุ้นอย่างเดียวอาจจะไม่เกี่ยวกับเนื้อหาอะไรก็ได้นะครับ
อื ม
อาจจะเป็นเบนยิมหรือบอร์ดเกมอะไรก็ได้
ครับ อืม
แต่ถ้าอาอาจารย์ออกแบบกิจกรรมตัวนี้นะครับ ให้สอดคล้องกับเนื้อหา แล้วก็ปูไปถึงเนื้อหาที่จะสอนได้ก็จะดีนะครับ อย่างเช่นเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์ อะไรเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
เช่นปั้นดินน้ำมันเป็นเรือ แล้วก็ให้น้องๆเนี่ยแข่งกันหยอดลูกแก้วอะไรเงี้ย เพื่อที่จะเรียนรู้เรื่องแรงลอยตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับ
อืม อืม
ก็จะดีกว่าด้วย
อ๋อครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวกิจกรรมก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาก็อาจจะเป็นกิจกรรมที่ที่ทางครูอ้อมเรียกว่าถอดปลั๊กใช่ไหมครับหรือว่า unplug นี่แหละ
ใช่
เพื่อเพื่อเหมือนกับเตรียมความพร้อมให้กับผู้เรียนก่อนก่อนที่เขาจะมานั่งนั่งเรียนเนื้อหาหรือว่าคอนเทนต์ นะครับ ซึ่งซึ่งกิจกรรมโอ้โหมีหลากหลายเลยเลยอย่างเมื่อสักครู่นี้ครูอ้อมพูดถึงอย่างเช่น Brain Gym อย่างเงี้ยเป็นเป็นยังไงนะ Brain Gym
Brain Gym ก็จะเป็นเรื่องการที่เราใช้ร่างกายสองซีกให้มันไม่เหมือนกันครับขยับยังไงก็ได้ไม่เหมือนกัน
อืม อ๋อครับครับ อืม
เช่นอ่าข้างหนึ่งอาจจะถูถูมือ ข้างหนึ่งอาจจะทุบอย่างนี้ก็ได้ครับ
อืม อ๋อครับครับ
เขาก็จะสมองก็จะเริ่มตื่นตัวแล้วว่า เอ๊ะ ต้อง control ร่างกายเรายังไง
อืมครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันคือตัว learning activity เนาะ
ใช่ครับ
ที่ที่จะเตรียมความพร้อมผู้เรียนก่อนนะครับอย่างกิจกรรมเนี่ยโอ้โหเห็นในภาพแล้วเนี่ยโอ้โหสนุกมากเลยครับครูอ้อมครับมีเล่นพงเล่นไพ่อะไรนะราชานัดต่อรองใช่ไหมฮะพอเราพอเราใช้กิจกรรมลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยเออประมาณประมาณกี่นาทีนะครับที่วันนั้นครูอ้อมใช้
ใช่ครับ ก็ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับโดยส่วนใหญ่
สิบถึงสิบห้านาทีนะครับ
แต่จะเล่นให้สั้นก็ได้ถ้าอาจารย์ไม่สะดวกอาจจะประมาณ
อืมครับ
ห้า นาทีควรควรควรจะอย่างต่ำ
อืมครับหลังจากนั้นครับพอเราใช้ลักษณะของกิจกรรมแบบ unplug ละกิจกรรมลำดับต่อมาเราเราทำอย่างไร